หลังจากที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ ในเดือนมกราคมปี หกสาม พอในเดือนเมษายนประเทศไทยเริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในวงกว้าง หรือที่เราเรียกว่าระยะที่สาม ขณะนั้นจังหวัดน่านยังไม่พบผู้ติดเชื้อ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่ผู้เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดจะนำเชื้อเข้ามาดังนั้นโจทย์วิจัยของเราก็คือระบบสารสนเทศที่จะใช้เป็นเครื่องมือเพื่อตอบสนองต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า จังหวัดน่านควรจะเป็นอย่างไร ซึ่งความท้าทายสำคัญก็คือทำอย่างไรให้กระบวนการจัดการข้อมูลแบบเรียลไทม์สำหรับการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า จังหวัดน่าน ตั้งแต่จุดคัดกรองหน้าด่านไปจนถึงการเฝ้าระวังอาการของกลุ่มเสี่ยงจนครบ สิบสี่ วันเนี่ยสามารถใช้งานได้ภายในหนึ่งสัปดาห์เราจึงเลือกใช้วิธีการพัฒนาแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็วหรือ อาร์ ไอ ดี สี่ ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การวางแผนความต้องการ สอง การออกแบบ ซึ่งจะประกอบด้วยขั้นตอนอีก ห้า ขั้นตอน อันได้แก่ การพัฒนาแอปพลิเคชันร่วมกันหรือ เจ เอ ดี ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการพัฒนาโดยรวมทั้งระบบก็ว่าได้ เป็นขั้นตอนที่ทุกคนมาทำเวิร์กช็อประดมสมองร่วมกันในการพัฒนาระบบไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสร้างต้นแบบทดสอบหรือว่าปรับปรุง หลังจากนั้นจะนำไปสู่การสร้างระบบในขั้นตอนที่สาม แล้วก็ใช้งานระบบในขั้นตอนที่สี่ต่อไป แอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นสำหรับด่านคัดกรองโรค เราได้มีการนำเทคโนโลยีเครื่องอ่านสมาร์ทการ์ดหรือบัตรประชาชน มาใช้ร่วมกับเครื่องวัดอุณหภูมิหน้าผากเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแจ้งเตือนชุมชนปลายทางในทันทีที่เข้าพื้นที่จังหวัดน่าน ตลอด สอง เดือน สิบ วัน พบว่ามีจำนวนผู้ผ่านด่านคัดกรองในระบบทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ ราย มีการแจ้งเตือนออนไลน์กลุ่มเสี่ยงที่ต้องกลับบ้านทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้ง มีเครือข่ายรายงานคนเข้าพื้นที่ครบทั้ง สิบห้า อำเภอ มีจำนวนสมาชิกรวม สามร้อยสามสิบห้า คน ข้อมูลส่วนนี้ก็จะนำไปสู่แอปพลิเคชันสำหรับการติดตามกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งผลลัพธ์ณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข้อมูลในระบบทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวจำนวน สี่พันห้าร้อยเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสาม ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มเสี่ยงที่สังเกตอาการตนเอง มีจำนวนทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบหก คิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดแปด ฐานข้อมูลของระบบจะมีโปรแกรมสำหรับในการรวบรวมและก็จัดการข้อมูลให้เป็นระบบสารสนเทศ ซึ่งเราเรียกว่า แซท System ส่วนนี้จะแสดงผลออกมาเป็นรายงานผลการดำเนินงานเฝ้าระวังติดตามกลุ่มเสี่ยงต่างๆ เพื่อใช้เป็นข้อมูลนำเข้าสำหรับผู้บริหาร หรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการกำหนดมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดน่านต่อไป อาจกล่าวโดยสรุปได้ว่าระบบจัดการข้อมูลแบบเรียลไทม์เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในการคัดกรองและเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และข้อมูลเฝ้าระวังโรคในกลุ่มเสี่ยงของระบบ สามารถใช้บูรณาการเพื่อประกอบการตัดสินใจในการกำหนดมาตรการควบคุมโรคระดับจังหวัดได้ โดยข้อค้นพบสำคัญก็คือ โครงสร้างทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้น เช่น แอปพลิเคชัน โมดูล ชุดคำสั่ง วิธีการและเครือข่ายผู้ใช้งาน เราสามารถต่อยอดใช้เป็นต้นแบบและต้นทุน เพื่อรับมือกับโรคระบาดอื่นๆในอนาคตได้ และที่สำคัญเราพบว่าวิธีการพัฒนาแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็ว และเทคนิคการพัฒนาแอปพลิเคชันร่วมกัน เป็นโมเดลที่มีประสิทธิภาพสำหรับการพัฒนาซอฟต์แวร์ ในสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข
ปัจจัยแห่งความสำเร็จเกิดจากการสนับสนุนจากผู้บริหารองค์กรทุกระดับ
การเลือกใช้โมเดลการพัฒนาระบบสารสนเทศ และเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ และการใช้ระบบการทำงานร่วมกันเป็นทีม
การได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเครือข่ายผู้ใช้งานระบบ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้งานระดับอำเภอ ตำบล เจ้าหน้าที่งานควบคุมโรคในชุมชน เจ้าหน้าที่ปกครอง ผู้นำชุมชน และอสม.ประจำหมู่บ้าน
ซึ่งทั้งหมดมีความเข้มแข็ง มีความพร้อม และคุ้นเคยกับการใช้งานเทคโนโลยีมากขึ้น และที่สำคัญคือการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน และกลุ่มประชาคมน่าน การได้รับโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า จังหวัดน่านตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา นับเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไอทีตัวเล็กๆอย่างพวกเรา ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆครับ ขอบคุณครับ